เก็บแล้วเก็บแล้ว น่าจะขึ้น hoverbike รอตรงนี้ไว้พี่
แตกหนึ่ง
โอ้โหไม่โดนหัว
เขาชุบได้อยู่หลังป้าย
ล่วงแล้วยิงแล้วพี่ไอตัวนั้นน่ะ เห็นเห็นเห็นโยนไม้อยู่ หลังกล่องตู้คอนเทนเนอร์เหรอ
นี่นี่นี่เขามาตรงนี้แล้ว
บนเขาเหรอ
ใช่ใช่เขานู้น
อ๋อเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ตรงควันนะเห็นปะ
อยู่ข้างล่างตัวนึง เออนั่นแหละพี่ ยิงโดนไปนัดหนึ่งแล้ว พี่ยิงดีกว่า โอ้ยคอแตกไปหนึ่ง
ลงลงลงเขาลง
ระวังด้วย
ติดติด
อยู่ในนี้พี่ก๊อฟ หลังตึกเนี่ย
สายันสายัน
โหดอยู่ ตรงพี่มีตัวหนึ่งตรงที่ขับรถอยู่เนี่ย
ในบ้านล้มตัว
โอ้ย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 เจ็บเจ็บนะเจ็บนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
พี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ้าวตรงไหนพี่ อยู่หลังเนินแล้ว นะ ระวังนะ
นี่ไง นี่ไง
The revived flight will arrive in
หมด
หมาไปหมาไปหมาไป
ตัดไปหนึ่งตัดไปหนึ่งแล้ว
หมดหมดหมด
ตรงไหน เขาแอบสไลด์
เสียวหลังเข้าจริงเลยว่ะ ตัดเอาปล่อยหมาไปก่อนดีกว่า
เนินด้วยเหรอ ไม่วิ่ง
สองตัว
หลังไม่มาหลังไม่มา
แตกหมดตรงนี้
ช่วยพี่ก๊อฟหน่อยช่วยพี่ก๊อฟหน่อย
แตกหมดแล้วไปไปไปตีละตรงนี้
ดูทีมรอดูวงอ่ะ อ่าเรียบร้อย
ตรงนี้ตีหนึ่ง
ดักเนินเลยดักเนินเลย
สวย
ก็ก็เหลือทูทีมแล้วพี่
ทีมแล้วทูทีมแล้วตรงที่หมาเขายิงหมาตรงที่เขายิงหมา
อยู่บนหัวพี่อยู่บนหัวพี่
อยู่บนหัวเลยเหรอ
ฮะบนบนหัวเหรอ
ทุกเพื่อนใช่ไหม ฮะ
ก๊อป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 ตัวล่างมาตัวหนึ่งตัวล่างตัวล่างหลังตัวหนึ่ง
มีวิ่งไปหาพี่ก๊อฟแล้ว ห้าแล้วห้าแล้วผมยิงผมยิง
ตี
อยู่เนินนี้อยู่เนินนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่เนินนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้
หมาหมาหมาวิ่งไล่
หลบอยู่หลังรถ
สวัสดีครับทุกคนในทีมช่วงนี้งานเยอะไม่ได้ดูไลฟ์
โดนโดนไปนัดหนึ่งแล้ว
โอเค
เลยครับ
ยิงก่อนยิงเพื่อนเขาก่อนนั่นน่ะ ผมคนหนึ่งชุบผมคนหนึ่ง
ข้างบนด้วยนะข้างบนยังเหลือตัวหนึ่งนะข้างบนเหลือตัวหนึ่งนะ
ข้างบนผมยิงน็อกไปแล้วตัวตัวทอง
ไม่ไม่ไม่มีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
หมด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  เขาตายเลยนะอันเนี้ย
น็อกไม่ใช่พี่ก๊อฟเมื่อกี้ ช่วยกันหน่อยปืนกลยิงหน่อย
แตก
สวย ในบ้านในบ้านสองตัวในบ้านสองตัวในบ้านสองตัว
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วผมยิงก่อแตก ซองอ่ะ
Warning, E M P drone has been deployed.
หมาวิ่งหมาวิ่ง
ตรงนี้น่าจะวิ่งขึ้นได้อยู่ที่หลังคาเนี่ย อ๋อ โอ้ ข้างบนบ้านสองตัว
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้น
สาหัสตัวหนึ่งแล้ว
Your teammate has been killed. Get the dog tag
ข้างหลังข้าง หลัง
Return to the battle.
ตรงข้างหลัง โอ้ยเกือบหมดที่ <laughs> โอ้ถ้าพี่ก๊อฟตุยนี่จบเลยเนี่ย
ยิงไม่ได้เลย
อยู่ขอบวงพี่ อยู่ขอบวงนี้
Only two teams left.
โอ้โหกระสุนหมด ก่อน
Getting close to victory.
ไม้ตัวนั้นตายแล้ว
อยู่ตรงที่
หมด
ตัวนี้ตัวนี้สวย
หมาวิ่งไปอ่ะอยู่ตรงหมาวิ่งไป
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ลูกกระสุนผมหมดเหมือนกันยิงไอ้ตัวดำตัวสุดท้ายนั่นน่ะ